insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สุทินคลังแสง ย้ำสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ ห้าร้อย ขัดรัฐธรรมนูญ ส่อความวุ่นวายในอนาคต รับ สสพึงมี ถูกบัญญัติจริงในรัฐธรรมนูญ แต่จะมาเชื่อมกับการคิดไม่ได้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน เปิดเผยว่าร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสที่พรรคเล็กยังย้ำให้การคำนวณสัดส่วน สสหารด้วย ห้าร้อย นั้น จะขัดต่อรัฐธรรมนูญ และจะมีปัญหาในทางปฏิบัติได้ รวมถึงความยุ่งยากในอนาคต ส่วนที่พรรคเล็กอ้างทุกคะแนนเสียงมีความหมายนั้น กรรมาธิการได้ปรับแก้เรื่องคะแนนขั้นต่ำที่นำมาคำนวณสสบัญชีรายชื่อ เพราะในอดีตพรรคใดมีคะแนนน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่ถูกนำมาคำนวณ แต่ครั้งนี้กมธ.ไม่ได้กำหนดคะแนนขั้นต่ำ แม้ได้หนึ่งคะแนนก็จะสามารถนำมาคำนวณด้วยทั้งนี้การตั้งข้อสังเกตว่าหาร ห้าร้อย จะดับฝันแลนสไลด์เพื่อไทยนั้น ยืนยันว่าไม่กังวล แต่ที่สนับสนุนให้หาร หนึ่งร้อย เป็นการดำเนินการให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและคำว่าสสพึงมี ที่เคยเป็นปัญหานั้น ยอมรับว่าอยู่ในรัฐธรรมนูญจริง แต่ไม่สามารถเอามาเชื่อมโยงกับการคำนวณได้ เพราะการคำนวณสสบัญชีรายชื่อ ให้คำนึงถึงสัดส่วนตามตรง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ